เป็นเรื่องที่ คนรอคอยกัน คืนนี้ เที่ยงคืน เงินหมื่นก้อนแรก 14 ล้านคน 140,000 ล้าน จะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและผู้พิการ นะครับในล็อตแรกตั้งแต่วันที่ 15 ก็คือเที่ยงคืนวันนี้ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่หลายคนเคยประสบพบเจอเป็นบทเรียนว่าเวลามันมีการโอนเงินอะไรเข้าไปเงี้ยคนเริ่มไม่มั่นใจ ว่าเฮ้ยถึงเวลาจริงๆเราจะได้ไหม หนึ่งเราจะได้ไหมสองมันจะล่มไหม วันแรกๆบางทีใช้ไม่ได้ หรือกลัวว่าถึงเวลาคนเพื่อนได้เราไม่ได้ วันนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับให้สัมภาษณ์ย้ำนะฮะคือ 2-3 รอบเนี่ยวันนี้แกพูด 2-3 รอบเลย ก็เข้าใจว่ามีคนกังวล บอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยกลุ่มเปราะบางนะฮะจะได้เงินแน่ๆ นะฮะโดยจะทยอยโอนอย่างที่ทราบกันดีว่าทยอยโอนซึ่งระบบเนี่ย โอนได้เนี่ย นะครับ ตามเลขบัตรประชาชน นะครับทุกอย่างพร้อมหมดแล้วจะทำ เที่ยงคืนวันนี้จะเริ่มโอนและพรุ่งนี้เช้า9 โมงจะมีพิธีโอน นายกจะเป็นคนกดปุ่มโอน
บ้าแล้ว นึกแล้ว
มันต้องมีพิธี
ต้องมีการกดปุ่ม
กดปุ่มโอนแต่จริงๆเนี่ยโอนแต่คืนนี้แล้วนะแล้วจะโอนได้เนี่ยประมาณสักวันละ4 ล้านคน เขาบอกสูงสุดเนี่ยจะประมาณ
4 วัน
4 วัน ประมาณวันละ4 ล้านคน
3 วันกว่า
ใช่ใช่ประเด็นคือว่าวันนี้ประชาชนสามารถเช็คสิทธิ์ได้เลยนะครับเช็คสิทธิ์แล้วเช็คสิทธิ์ทางไหนพี่ถึกรู้ใช่ไหม แอปชื่อว่ารัฐจ่าย แอปใหม่อีกแล้ว
แอปทางรัฐเป็นรัฐจ่ายแล้วเหรอ
อีกแอปหนึ่งรัฐจ่าย ทางรัฐเนี่ยเอาไว้กรอกสำหรับคนที่อยู่รถหลัง ส่วนรัฐจ่ายเนี่ยเป็นเอาไว้เช็คตัวเลขของกรมบัญชีกลาง ว่าคุณมีสิทธิ์หรือเปล่า นี่มือถือนี่เต็มไปด้วยแอปนะฮะตอนนี้
<laughs>
<laughs> ว่าคนเริ่มบ่นแล้วโอ๊ยฉันจะต้องโหลดอีกกี่แอปกว่าจะได้เงินเนี่ย แกบอกโอเค
ไม่เป็นไรมันคงจะขลุกขลักบ้างมันได้แหละ ยังไงก็ต้องได้อะ
ต้องได้เที่ยงคืนวันนี้นะฮะ25วันที่15แล้วก็ 10,000 บาท ประเด็นคือล็อต2อ่ะ35 ล้านคนใช่ไหม ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับหลังจากนี้จะได้หรือเปล่า วันนี้มีคำถามนี้ถามด้วยแล้วคุณจุลพันธ์ตอบซะใจหายเลยนะฮะ นักข่าวถามว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นหรือเปล่าคุณจุลพันธ์บอกว่ามีอีกหลายโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเพียงแค่โครงการหนึ่งเท่านั้นเพราะประชาชนต้องการเงินที่ถึงมือเพื่อแบ่งเบาค่าครองชีพรวมถึง reskill upskill ที่เป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนเฟส 2 จะทันในปีนี้หรือเปล่า ก็คืออีก 35 ล้านคน ปีนี้น่าจะยาก เพราะติดปัญหาเรื่องระบบ นักข่าวเลยถามต่อ แล้วไตรมาสหน้าปีไตรมาสแรกปีหน้าทันไหม คุณจุลพันธ์บอก อย่าเอาคำแบบนั้นเลย ครั้งที่แล้วก็โดนทวงจนเหนื่อย แต่จะรีบที่สุด เพราะรู้ว่าความต้องการของประชาชนมีเยอะเราต้องเร่งรัด เนี่ยแสดงว่าไตรมาสหน้าก็ไม่ชัวร์นะฮะล็อต2เนี่ย
จ่าย 5,000 ก่อนไหม
เงินสดก่อนนะ เพราะเท่าที่ฟังนี่เหมือนแกจะรอให้แอปมันพร้อมนะ
ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าแอปของเขานี่คืออะไร
ทางรัฐเหรอทางรัฐก็มีอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่หรอก
ก็คือมันมีความพยายาม จินตนาการหรือเป็นความอะไรแบบ หวังสูงเรื่องของการที่จะไปแบบทำระบบบล็อกเชน ชำระเงินดิจิตอลซึ่งคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วจะเอาเป้าอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้เป็นส่วนที่เราอยากรู้ว่ารัฐบาลเขาตั้งเป้ายังไงแล้วเราก็ไม่รู้เพราะว่า เขาก็ไม่พูด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือมันมีความฝันสูงอะตั้งแต่ตอนต้นที่ทำนโยบายเงินหมื่นต้นตั้งแต่ตอนที่ประกาศอะ
อยากสร้างระบบ
ตอนหาเสียง
การเงิน
นวัตกรรมอะไรแบบนี้คือแบบสถาปัตยกรรมใหม่ทางการเงิน เนี่ย คือ ทั้งหมดเนี่ยคือเป้าหมายของเขาคือ มันไม่ใช่แค่แจกเงินเราบอกว่าพายุหมุนพายุหมุนพายุหมุนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เข้าใจว่าคุณเผ่าภูมิมั่งเคยพูดไว้ตอนประชุมพรรคด้วยนะตอนเป็นรัฐบาลแล้วด้วยนะ
อ่า มิสเตอร์ดิจิ t a ลวอลเล็ต
พายุหมุน3รอบแล้วก็รอบที่4เนี่ยมันคือสถาปัตยกรรมเรื่องของการที่จะเอาทุกคนเข้ามาสู่ระบบเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าถึงตอนนี้ยังคิดอยู่หรอ
อืม
แล้วคิดเนี่ยเมื่อรู้ว่ามันเป็นบล็อกเชนไม่ได้แล้วจะไปคิดแบบไหน อันนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่พูดหมดมันก็เหมือนกับว่าเนี่ยหน้าเดี๋ยวมันมีของวิเศษอยู่
อืม
คือจะแบบอันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแจกเงินเปล่าๆมันจะมีของวิเศษโผล่มา
ครับ
ก็คือไอ้ระบบเนี่ยระบบที่แบบ ทำทุกคนนำคนไทยทุกคนเข้าไปสู่ระบบดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
ซึ่งเราก็งง มันอะไรวะ คือทุกวันนี้คนมันก็ใช้อยู่แล้วอะ
เออ
เท่าที่มันใช้แล้วมันจะยกระดับแบบไหนเราไม่ใช่นักเทคโนโลยีใช่ป่ะเราไม่ใช่เป็นคนที่เก่งเรื่องพวกนี้ไอ้คนที่เก่งเรื่องพวกนี้ทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้กันหมดเลย
เออ ระ
98 ใน 100 เขาบอก
ระบบมันใหญ่เกินกว่าจะทำได้
ทุกคนก็บอกมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วยังหวังอะไรอยู่อีกใช่ไหม หรือว่าเงินไม่พอ
อืม
แต่เงินไม่พอไงก็ต้องแจกนะ
เอาพูดไปแล้ว
มันมีงบกลางที่ตั้งไว้ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ที่ตั้งไว้แล้วอะ ที่เป็นอยู่ในปี68ปี67มันตัดไปละ
เออ
แล้วที่ปี68นี่จะทำเมื่อไหร่
เมื่อวานผมคุยคุณหมายคุณหมายบอกเงินยังไม่พอนะ ล็อตหลังอะ เออ
ไม่พอจริงอ่ะ
คุณหมายบอกยังไม่พอนะเงินอะเท่าที่ดูอะ
3.5 แสนล้านโดยประมาณ
อืม
ไม่พอ
คือหมายความ
ก็รัฐบาลเตรียมไว้นี่ ตั้งงบกลางไว้แล้วนี่
เออ
อะไรไว้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้ว ทำไม่ได้นี่ไม่ใช่ มันเละนะ มันเป็นนโยบายที่ ไปให้ความหวังคนสูงแล้วก็ถ้าไม่ได้มันเละนะ
ใช่ใช่ คือทำไม่ได้เนี่ยเละมาแต่ว่านี่มันนานจนคนเริ่มรู้สึกถอดใจ แล้วมันกลายเป็นว่าปีนี้ไม่ทันไตรมาสหน้าไตรมาสแรกปีหน้าก็พูดไม่ได้ว่าได้หรือเปล่าเพราะกลัวโดนทวงอีก คือมันโอ้โหมันเขียนแอปกันนาน6-7 เดือนขนาดนั้นถ้าจ่ายเป็นเงินสดไม่ง่ายกว่าเหรอ
ใช่ จ่ายไปเถอะ สุดท้ายก็จ่ายไปเถอะ
อืม
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะโดน มันก็จะโดนลุมกระหน่ำใช่ไหม วันก่อนคุยกับคุณช่อทางรายการนู้นเขาบอกอะไรนะ เราบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องจ่ายคุณช่อบอกนี่เขาก็แซวแบบฝ่ายค้านหน่อยนะ
เออ ครับ
ก็บอกว่ามันก็เหมือนประยุทธ์วัคซีนนั่นแหละแล้วเป็นไงอ่ะ
เออ
คนรู้สึกว่า ทวงวัคซีนกันตั้งนาน mRNA กว่าจะมา
ครับ
ใช่ไหมพอมาแล้วเป็นไง
อืม อืม
ไม่เห็นได้ความนิยมเลย
คนฉีดไปหมดแล้ว มันไม่ใช่กระแสแล้ว
คือมันกว่าจะมาเนี่ยคนด่าจนเบื่อแล้ว
เออ คนรู้สึกว่าอ๋อเออ <chuckles> ก็นั่นแหละอะไรเงี้ย
คุณจะทำให้เงินหมื่นมันเป็นอย่างนั้นนะคือกลายแบบว่าอันนี้แจกกลุ่มนี้ไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยไอ้ที่เหลือเนี่ย3 เดือนยังไม่ได้6 เดือนยังไม่ได้
ครับ
อะไรเงี้ย คือรอจนแบบว่า ด่าจนเบื่อ
เออ
มันจะเกิดกระแสอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่คนรอจนรู้สึกว่าไม่มีความหวังอ่ะ
แล้วก็ได้
อ่า
สุดท้ายได้แหละ
ใช่ แล้วมันก็ไม่มีคุณค่าไง
มันไม่รู้สึกแบบ กระตุ้นจริงแบบรู้สึกแบบมันไม่รู้สึกว่าอะไรอ่ะ มีค่าอย่างที่เขาคิดกันอ่ะ
เออ
ใช่ไหม ก็อย่างที่ผมบอกไอ้คนที่มันบัตรคนจนกับไม่ได้บัตรคนจนเนี่ย มันต่างกันนิดเดียวเอง
ครับ
รายได้มันต่างกันไม่มากคุณบอกว่าบ้านเนี้ย
อืม
ได้ไปแล้วอย่างเงี้ยไอ้บ้านข้างๆไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
รออีก3 เดือน6 เดือนอ่ะ
ใช่ไหม
มีปัญหานะ
ใช่
รีบทำ
แล้วประเด็นคือคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยฉันเนี่ยควรได้บัตรคนจนแต่ด้วยรายได้ของฉันที่มันถูกส่งเข้าระบบ มันตรวจเช็คมันตรวจเข้าระบบแล้วฉันไม่ได้แต่ขณะที่บ้านข้างๆซึ่งอาจจะเป็น คนขายของทั่วไปไม่ได้มีระบบสวัสดิการอะไรแต่ได้บัตรสวัสดิการ
นั่นแหละมันจะเป็นปัญหา
แล้วเขาอยู่รถหลังไง
คือพูดอย่างนี้ต้องพูดให้ชัดไม่ได้เห็นด้วยนะ
เออ
กับ เงิน นโยบายเนี้ยไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่แรกนะแต่พอคุณเดินไปแล้วคุณต้องแจกให้ครบ
อืม ครับ อ่า
ใช่
ต้องไปให้สุด
ถ้าเดินไปแล้วคุณก็ต้องแจกให้ครบอันเนี้ยไม่งั้นยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืมอืมอืม
ก็เขาก็จะมีคนชอบทวงไงเอ้า คุณไม่เห็นด้วยแล้วคุณมาโวยทำไม
ครับ คุณโวยอะไร
ได้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ลงทะเบียนใช่ไหมเนี่ย
ลงไม่ได้
เนี่ย
รายได้ปีที่แล้วเขานับรายได้ปีที่แล้ว
ฮะ ไม่ทัน
ไม่ทัน
โยกไม่ทัน
<laughs> ไม่ให้โยกไม่ทันเพิ่งออกเพิ่งลาออก
อ๋อ มีเงินก้อนเข้ามา
ไม่ใช่ รายได้รายเดือน
โอเค แต่ก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าไม่จ่ายเนี่ยเรื่องใหญ่ยังไงก็ต้องจ่ายแต่ว่าในรูปแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยคนก็เริ่มรู้สึกว่าจ่ายเงินสดก็ได้แล้วล่ะ จะได้จบ
ก็ใช่ไง ทำอะไรก็ได้รีบทำใช่ไหมฮะอย่ามันให้คนเซ็งอันนี้คือเราคิดในแง่คือคิดให้ในแง่ของเรื่องความนิยมนะ
ครับ
มันก็มันจะโดนบ่นอยู่ตลอด
ใช่ใช่
แล้วทำอะไรไม่ขึ้น
ครับ อ่ะ เรื่องนี้ละกันท่านผู้ชมครับปิดท้ายกันเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้มีเรื่องของกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา 21 คณะนะครับมีการประชุมกรรมาธิการกันเพื่อเลือกประธานกรรมาธิการ และรองประธานกรรมาธิการซึ่งแน่นอนฮะคนก็โฟกัสกันแล้วแหละว่าโอ้เสร็จสวสีน้ำเงิน เสร็จแน่เขาเตรียมตัวกันมาหมดแล้ว นะครับ ซึ่งก็เป็นตามนั้นจริงๆคือเขาก็วางตัวรายงานเนี่ยบอกว่าเขาวางตัวกันมาหมดแล้ว20 คณะ ว่าจะเป็นของ สีน้ำเงินที่ว่ากันเนี่ย เว้นแต่ชุดเดียวที่ยังไม่ได้มีการคุยกันก็คือประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะไม่มีข้อยุติ นะฮะเรื่องนี้ยังไม่มีข้อยุติ ปรากฏว่าในที่ประชุมวันนี้เนี่ยให้คุณกำพลนั่งเป็นประธานชั่วคราว คุณกำพลก็อาวุโสสุดนะฮะ ก็โหวตนะครับมีการเสนอชื่อกันมีการเสนอชื่อคุณอังคณา นีละไพจิตร
อืม
นะครับมีการเสนอชื่อคุณวิรศักดิ์วิจิตรแสงสี
อืม
มีการเสนอชื่อคุณประภาสปิ่นตบแต่งแต่ว่าคุณประภาสเนี่ยแกถอนตัว นะครับซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ย การโหวตเนี่ย ออกมานะรอบแรก คะแนนเท่ากันฮะ คุณอังคณากับคุณวิรศักดิ์คะแนนเท่ากัน9-9ท่านผู้ชม นะครับ9-9 ก็เข้าสู่กระบวนการโหวตต่อในรอบ2โหวตรอบ2อีกก็เท่ากันอีกฮะ9-9 สุดท้ายเนี่ยวิธีการคือต้องไปจับสลากฮะ ไปจับสลาก คุณอังคณาได้นั่งตำแหน่งประธานฮะ เลยได้เป็นประธาน คือวันนี้คนเลยแซวคุณอังคณาว่าโอ้โหนี่มากับดวง
อืม
มากับดวงสุดๆนะคุณอังคณาให้สัมภาษณ์ในภายหลังบอกก็ต้องขอบคุณฮะโดยเฉพาะคุณวีรศักดิ์ คุณวีรศักดิ์นี่ก็ทำงานด้วยกัน นะฮะไม่ติดใจอะไรทำงานด้วยกันดีคุณวีรศักดิ์ก็ให้การสนับสนุนนะครับบอกให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนทั้งสองคนไม่ว่าใครจะเป็นประธานกรรมาธิการก็ไม่ต่างกันหรอก เชื่อว่าทำงานร่วมกันได้ส่งเสริมกันได้ขอบคุณกมธ.ทุกคน นะครับ แล้วเรื่องที่กมธ.ชุดที่แล้วเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยจะต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ย นะฮะ คุณอังคณาก็บอกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการเอาเรื่องของชุดที่แล้วมาคุยกันต่อด้วย นะครับมาคุยกันด้วยโดยเฉพาะงานที่ค้างเอาไว้เรื่องหนึ่งสำคัญเรื่องกรณีคุณทักษิณ ที่สวชุดที่แล้วเขาตามเรื่องการพักอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณนะครับคุณอังคณาบอกอะไรที่ทำค้างไว้ก็ทำต่อฮะ ตรวจสอบกันต่อ นะครับ คือกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย ท่านผู้ชมฮะ21 กรรมาธิการวุฒิสภาเนี่ย ประธานกรรมาธิการ 21 คณะสวสายสีน้ำเงินกินรวบไป 20
เฮ้ยไปว่างั้นไม่ได้เขาบอก
ฮะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็น แต่ละคนก็เป็น
อิสระ
แต่ละคนก็เป็นข้าราชการแบบมีชื่อมีเสียงมาทั้งนั้น
เป็นตัวของตัวเอง
ข้าราชการที่ อย่างเช่นคุณกมลรอดคล้ายเนี่ย ประธานกรรมาธิการการศึกษา
ครับ
อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย
ครับ
อันนี้ก็อดีตเลขาสปทไง ยุคต้นๆเลยหลัง รองเลขาแล้วเป็นเลขาวะยุคหลังที่คุณประยุทธ์รัฐประหารแล้วก็ อาขยานอะ ค่านิยม ค่านิยม8ประการใช่ป่ะ
อืมอืมครับ
นั่นแหละคุณกมลนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในสพทแล้วก็สนับสนุนนี่เต็มที่เลย
อ่า
เนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใครอีกอ่ะ
คุณอลงกตวรกีที่ดังๆที่เรื่องร้องไห้
เออก็ไปร้องไห้เลียนแบบอ่ะ
อันนี้ก็แม่รองผู้ว่าอุทัยธานีเก่า
<laughs> อันนี้เป็นประธานกรรมาธิการติดตามบริหารงบประมาณ คุณณรงค์กฎ นะฮะ
ก็หลายคนเนี่ยคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรนี่ก็
อืม
รู้สึกจะเป็นผู้ว่ารถไฟนะ
อ่าวุฒิชาตินั่งชุดไหนเนี่ย
แต่ก่อน กรรมาธิการคมนาคม
อ๋อ
แต่ตอนเข้ามานี้ไม่ได้เข้ามาสายคมนาคม
อ่า แต่มานั่งกรรมาธิการแล้วก็นั่งประธานเลย ได้ประธาน นะฮะ
ก็ เนี่ยคุณชีวภาพชีวธรรมอะไรเนี่ยก็เป็น ข้าราชการป่าไม้
ครับ
ป่าไม้นะเข้าใจว่าป่าไม้อุทยานน่าจะป่าไม้
อืม
ฮะ
นี่ก็เป็นประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมจำได้แม่นอยู่แกเป็นคนที่
อืม
ไปชี้ขาดเรื่องที่ดินคุณแม่คุณธนาธรว่า มันเป็น พื้นที่ป่า
โอ้ฮะ บอกรุกป่า
ซึ่ง มันผิดตั้งแต่ก่อน ออก
ครับ
อะไรออกเอกสารสิทธิ์ปี 2521
อืม
คือตอนออกเอกสารสิทธิ์ที่คุณธนาธรยังไม่เกิดนะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ค่อยมาขาย
อ่า ฮะ
คุณแม่เขาอีกทีตอนปี 40 กว่าๆไงนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่รายงานเขาบอกส่วนใหญ่วางตัวไว้แล้ว รายงานนะเขาอาจจะไม่ใช่วางก็ได้แล้วก็คิดกัน เออ
ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการครับ
อืม
เห็นชัดๆเลย
คุณวุฒิชาติเป็นบขส
บขสใช่
คุณสดใส บขส
ผมลืม
คุณสดใสแจ้งมาขอบพระคุณคุณสดใสฮะ
ผมจำได้ว่าเป็น ผมจำได้ว่าเป็นอะไรของรัฐวิสาหกิจของเนี่ย ของคมนาคมเนี่ย
บขสฮะ
บขสบขส
วุฒิชาติกัลยาณมิตร
โทษที
มีคนถามไม่แบ่งไม่ตรงสายงานด้วยแล้วยังไงแล้วเราสวแบบสายอาชีพไปทำอะไร <laughs> ตอนนั้น ก็อย่างนี้พี่ถือคือคนก็พอเห็นแบบนี้คนมันก็แบบ นั่นไง สุดท้ายเนี่ยสวที่เป็นสวที่เราก็ไม่อยากจะเรียกหรอกสวสายไหนสายไหนนะแต่สวที่ทำอะไรเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะเข้าไปโชว์ฝีมือเข้าไปแสดงฝีมือหรือสวบางคนที่อาจจะเป็นคนที่เขาหมายหัวเอาไว้ว่าคนคนนี้ไม่ให้เข้ามา
พูดอย่างนี้ผิดอีกอะ
ฮะ
ก็มีพวกที่เขาลุมด่าอยู่
ครับ
พวกสวพันธุ์ใหม่เนี่ย โดนด่า
ฮะ
ไม่เคารพประชาธิปไตยไม่ยอมรับเสียงข้างมาก
นี่เขาเลือกกันนะ
นี่เขาเลือกตั้งนะ ตัวเองแพ้ก็ต้องยอมรับสิ
ย้อนกันนะ ก็โอเคอาจจะมองในมุมมองเรียกอย่างนั้นก็ได้ <laughs> แต่เสียงส่วนใหญ่ก็มากัน เป็นระเบียบอะ
แล้วผมก็ขำแค่แต่บอกว่าคุณก็ได้ไปก็ได้ไปเถอะแต่หมายถึงว่าผมก็ขำแค่ว่าทำไมเขาไม่ลงเหมือนกับว่าหลายๆคนมันไม่ได้ลงตามกลุ่มอะ ถ้าเขามาจากกลุ่มอาชีพนั้นเขาก็ควรจะไปอยู่กลุ่มนั้นใช่ป่ะ
กลุ่มอาชีพ ใช่ป่ะ แต่มันไม่เหมือน
เราก็ยังไม่ได้เช็คชื่อหมดนะอย่างเช่นคุณมาสายวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยคุณจะไปอยู่กรรมาธิการวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย
ว่าใครจะกลุ่มไหน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องไปดูก่อนเพราะมัน21คนน่ะดูซิว่าสุดท้ายเนี่ยคุณเชี่ยวชาญด้านนั้นจริงหรือเปล่า
ตัวเองมาจากสายไหนล่ะลงสมัครมาสายไหนมันก็ควรจะไปสายนั้นสิ
ถูก
ใช่ไหม
เนี่ย อัปเดตทิ้งท้ายให้ฟังนะครับเรื่องนี้ สั้นๆท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลายคนที่เคยตั้งคำถามว่าสรุปแล้วพรบสมรสเท่าเทียม อย่างไร ชัดเจนแล้วนะครับลงราชกิจจาแล้วนะฮะ ราชกิจจานุเบกษานะครับเผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับหรือว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมครับซึ่งมีเนื้อหารับรองการสมรสระหว่างบุคคลโดยไม่จำกัดเฉพาะชายหญิงอีกต่อไป นะครับก็ประกาศแล้วนะครับหลักๆเนี่ยก็คือกำหนดให้บุคคล2คนไม่ว่าเพศใดก็ทำการมั่นหรือสมรสกันได้ นะครับแก้ไขคำว่าชายหรือหญิงสามีภริยาเป็น ผู้มั่นผู้รับมั่นและคู่สมรสนะครับเพื่อไม่ให้มีการจำกัดเพศนะครับแล้วก็เพิ่มเหตุเรียกค่าทดแทนเหตุฟ้องหย่าให้ครอบคลุมกรณีคู่มั่นหรือคู่สมรสฝ่ายหนึ่งไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเพศใด นะครับรวมถึง แก้ไข การอ้างอิงนะกฎหมายต่างๆมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็เรียกว่าเป็น กฎหมายที่หลายคนรอคอยกันอยู่นะครับกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้นะครับเมื่อพ้นจากวันนี้ไป120วันครับนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับก็หมายความว่าคนที่จะไปจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายใหม่นี้นะฮะ
ครับ
ใจเย็นๆนะครับท่านยังไปไม่ได้นะฮะ
อืม
รอก่อนนะครับนะก็รอให้พ้น20วันก็คือนับไปก็คือ22มกราคมปีหน้า
อืม
22มกราคมปีหน้าท่านก็ไปจดทะเบียนสมรสได้ตามกฎหมายใหม่ฉบับนี้เลย
ก็เห็นสับสนกันไปมาจริงๆก็คือ ยังไม่ครบ90วันจะครบ90 วันวันที่2ตุลา
ยังไม่ครบ ใช่ตอนนั้นก็นึกว่าอ่ะ ไม่ได้ตกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ประกาศแล้วนะครับปีหน้านะครับก็รอกันหน่อยคืออาจจะให้เขาให้เวลาแหละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทะเบียนเขตอำเภอเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมนะ
อืม
เรื่องของทะเบียนสมรสก็ต้องออกแบบใหม่นะครับสมุดทะเบียนสถาภาพบุคคลสัญญาก่อนสมรสต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการออกแบบใหม่เพื่อรองรับนะครับที่มันไม่ได้จำกัดเรื่องเพศอีกต่อไปนะครับก็ยินดีด้วยนะใครที่รอเรื่องนี้อยู่นะครับก็ประกาศแล้วนะฮะ22 มกราคมผมเชื่อว่า โอ้โห12 มกราคมหรือ14 กุมภาพันธ์ปีหน้านะคึกคักแน่นอน
อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ